ดีเจอ้อมค่ะ 4 โมงเย็นกับอีก 22 นาทีของวันศุกร์วันนี้ 4 เมษายนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่เรากลับมาทำงานกันอย่าง เต็มรูปแบบนะคะสำหรับตึกเราก็ได้กลับมาแล้ว แล้วก็รายการของเราก็ได้กลับมาแบบมีดีเจตลอดเวลาตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เราก็ยังมีเพลงให้คุณผู้ฟังได้ฟัง หลายคนก็ยังมี EFM เป็นเพื่อน แต่ก็อาจจะมีคนบ่นว่าเหงาสักนิดนึง ไม่มีใครคุย พอไม่มีก็เลยรู้สึกแล้วว่าเออมันเหงาอะนะพี่เนอะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ แล้วเราก็กลับมาเจอกันนะคะ และแน่นอนหลายคนก็อาจจะคิดถึงว่าวันที่เราเวลาเราลากันอะเราชอบบอกอวยพรกันอะมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเราชอบอวยพรกันให้กลับบ้านดีๆ เพราะเราไม่รู้หรอกค่ะคุณผู้ฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ จงดีใจที่เราได้ตื่นขึ้นมาแล้วได้มีโอกาสเจอกับคนอื่นๆ มันต่อให้มันไม่ชอบอะมันก็เป็นคนที่เราเห็นแล้วเราอาจจะรู้สึกขัดเคืองใจแต่อย่างน้อยแปลว่า มันเป็นสัญญาณของการที่เรายังได้มีโอกาสได้ทำอะไรลุกขึ้นมาทำอะไรอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับใครที่ติดตามข่าวมาตลอดหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเนี่ย มันอาจจะมีความโกรธ ความหงุดหงิด ความโมโห หรือความกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะแล้วแต่เขาเรียกว่าประสบการณ์ของแต่ละคนมันส่งผลได้ไม่เหมือนกัน หลายคนเป็นประเภทที่เมื่อดูข่าวแล้วก็อินอินแล้วก็โกรธบ้าง อินแล้วก็หดหู่บ้าง ก็อยู่ที่ว่าเรื่องนั้นเป็นอะไร เพราะฉะนั้นนะคะ ประสบการณ์เอาว่าเราโตมาจากประสบการณ์ในชีวิตที่เราเกิดมาแล้วก็สะสมประสบการณ์ในหลากหลายเรื่องใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ย มีโอกาสคิดวิเคราะห์ วิจารณ์นู่นนี่นั่นได้ แต่บางครั้งบางเรื่อง เราอาจจะใช้เพียงแค่ประสบการณ์ของเราวิเคราะห์วิจารณ์ไม่ได้ แต่เรายังมีสิทธิ์สงสัยได้ เพราะสิ่งที่บอกว่าบางเรื่องคืออะไร บางเรื่องเราต้องการคนที่รู้จริง เป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ เพราะฉะนั้นนะคะ การตั้งคำถามและการสงสัยในหลายเหตุการณ์ไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ยังไงก็เผื่อช่องทางความไม่รู้ของตัวเราเอาไว้ด้วย เพราะเราอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแล้วเราอาจจะเผลอ ใช้ คำพูด หรือความคิดอะไรที่มันส่งผลให้ใจเราก็หนัก หรือไปกระทบกระแทกน้ำใจของใครที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ เราไม่อาจรู้ได้เลยนะคะคุณผู้ฟังเพียงเพราะประสบการณ์ที่ต่างกันกับความชำนาญการที่ต่างกันนะคะ ก็มันคงมีอีกหลายเรื่องที่เราคงจะต้องเรียนรู้ทุกฝ่ายก็จะต้องเรียนรู้กระทั่งตัวเราเองก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปส่วนคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาขอเพลงจะพยายามเปิดให้ได้นะคะบางคนก็บอกว่าพี่เปิดเพลงอะไรหนูก็ฟังแล้ววันนี้มีคนคุยด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไหนๆก็ต้องคุยด้วยขอคุยอีกสักเรื่องนึงเพราะบางคนก็ชีวิตต้องไปต่อสงกรานต์ฉันต้องไปเที่ยวจ้าและยิ่งฉันห่อเหี่ยวมาหลายวันฉันจะไปเที่ยวสงกรานต์เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็ยังมีเรื่องเดิมมาฝากกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสงกรานต์คุณมีแผนจะไปเที่ยวคุณมีแผนไปเที่ยวไหนกันบ้าง หลายคนนะคะคง plan ไปเที่ยวต่างประเทศกันแน่ๆเพราะรู้สึกว่า เอาวะ ก็ช่วงสงกรานต์อาจจะไม่ถนัดไปสาดน้ำกับใครเขาขอไปที่อื่นกันละกันอ่ะไปที่ที่อากาศเราไม่ร้อนมากด้วยสบายๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตั้งใจบินทั้งทีต้องดีต่อใจไทยแอร์เอเชีย X ตั้งใจไปส่งสู่โตเกียวโอซาก้านาโกย่าซัปโปโรโซลเดลีเซี่ยงไฮ้นะคะคุณผู้ฟังหลายหมุดมากเลยโตเกียวโอซาก้านาโกย่าซัปโปโรโซลเดลีเซี่ยงไฮ้สะดวกบริการดีและใส่ใจในทุกการเดินทางพร้อมโปรโมชั่นพิเศษราคาเที่ยวเดียวเริ่มต้นที่ 2,625 บาทจองเลยวันนี้ถึง 30 เมษายนนี้นะคะช่วงเวลาเดินทางตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปลองดูค่ะจัดสรรวันหยุดให้ตัวคุณเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างบางครั้งทำงานเต็มที่แล้วเหนื่อยมาแล้วและเราอาจจะเผชิญกับความ รู้สึกอึดอัดคับข้องประคองใจบางทีเราก็ต้องไปเที่ยวค่ะคุณผู้ฟังแต่เรายังคงต้องเตือนกันว่าไม่ว่าคุณจะไปไหนที่ก็แล้วแต่ในประเทศต่างประเทศไปดูคอนเสิร์ตไปดูอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องพกไปด้วยคือสตินะคะ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ยอดขายอันดับหนึ่ง อร่อย คำไหนคำนั้น และยาอมและสเปรย์แก้ไอ ตราตะขาบ 5 ตัว ชุ่มคอ ละลายเสมหะ
อังคารคลุมโปงเลยล่ะคลุมโปงพอไม่ได้พูดทีหนึ่งลวนว่ะไม่ได้พูดอาทิตย์หนึ่งลวนไปเลยอังคารหน้าเจอกันนะคะคุณผู้ฟังกับอังคารคลุมโปงของเรา 2 ทุ่มไปจนถึง 4 ทุ่มกับโนอาล่าท้าผีพร้อมกับยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้นยาอมและสเปรย์แก้ไอตราตะขาบ5ตัวบรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะค่ะ
อังคารคลุมโปง
ทุกวันจันทร์ค่ะโปรจะมานั่งคุยอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นโปรจากอาชีพอะไรเราจะมาว่ากันทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเดือนนี้เหมือนเดิมกับแมทช์คนที่ใช่แมทช์งานที่ชอบด้วย AI จาก JobsDB by Seek อ้อมนะรอทั้งโปรที่จะมาคุยแล้วก็รอทีมจาก JobsDB มาคุยเพราะอ้อมมีความรู้สึกว่าเขาแบบตัวจริงอะแล้วเขาจะบอกเราได้เลยว่าอ๋อเรซูเม่มันต้องแบบนี้นะอันนี้มันต้องแบบนี้นะ ตอนสมัยเราเรียนมันไม่มีคนมาแนะนำอะไรเราแบบนี้ไง
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร